สวัสดีครับผม พบกับผมนิวจากช่องชีวิตไรเดอร์นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปด่วนคลิปรีบอีกแล้วนะครับ เพราะว่า หลังจากการฉายของ Kamenrider OOO ครบรอบ 10 ปีเนี่ย ก็มีกระแสตอบรับในทางลบมากมาย และในตอนนี้ผมก็ได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันที่จริงผมดูไปตั้งนานแล้วครับ แต่ว่า รวบรวมสมาธิแล้วก็รวบรวมอารมณ์ แล้วก็รวบรวมข้อมูลหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะ ทำคลิปนี้ขึ้นมา โดยอย่างแรกเลยผมจะขอพูดในด้านของความรู้สึกที่ได้ดูก่อน เป็นความรู้สึกตอนนี้ที่ได้ทำการกลั่นกรองและสรุปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะ โอเค คืออย่างแรกเนี่ย เรื่องนี้มันติดปัญหาในหลาย ๆ ด้าน ยกตัวอย่างเช่น การนำเสนอของเรื่องนี้มัน เหมือนซีรีส์ แต่แค่ว่ามันจะมีงบหรือว่ามีเอฟเฟกต์ที่มากกว่า แต่ในช่วงท้ายเนี่ยมัน ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันถึงได้ทำทุกอย่างพังลง จริงๆมันรู้สึกว่าไม่ make sense มันตั้งแต่ช่วงแรกๆนั่นแหละ แต่ในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ย ตอนแรกที่ได้ดูก็รู้สึกว่ามันมีความแปลกเยอะมาก แต่ถามว่าจุดที่ชอบก็มีไหม อย่างเช่น ในส่วนของ Kamenrider Goda อันนี้ผมว่ามันน่าสนใจแต่ว่าเขาทำออกมาไม่ดี แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดกันว่าทำไมผมถึงชอบ ตัวละครคอนเซปต์ของโกดะนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ส่วนต่อไปก็คือฉากจบที่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ดีเลย มันไม่น่าประทับใจ ไม่น่าประทับใจ คือผมเข้าใจเว้ย และผมก็ไม่ชอบที่ว่ามันทำอย่างนี้ คือไม่ใช่ว่าเอจิตายแล้วจะพานทำให้ทุกอย่างเสียเว้ย แต่ว่าแบบ เรื่องมันอะ บิวมาแล้วมันทำหลาย ๆ อย่างมาไม่ดี มันบิวมาไม่ดีนำเสนอมาไม่ดี หลาย ๆ อย่างมันไม่ดี ถ้าจะยกตัวอย่างการตายที่ผมรู้สึกว่ามี Impact ก็คือของ V Cinema ด้วยกันนะ ก็คือไอ้ VC Next เนี่ยด้วยกัน ก็คือ ของ Vulcan อ่ะฮะ อันนั้นเนี่ยคือทั้งสองฝ่ายต่างมีอุดมการณ์ที่ต่างกัน อ่ะฮะ แล้ว การบลัฟของแต่ละคนเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่ง มันก็มีบลัฟแบบว่าเฮ้ย กูเป็นหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งมาก กูสู้คนนี้คนนี้ชนะ ซ่อมแซมตัวเองด้วยความเร็วสูงบลาบลาบลาเก่งชิบหาย กับอีกฝั่งหนึ่งจากไรเดอร์ธรรมดาไอ้จากความเก่งระดับตัวเองระดับมาตรฐาน แล้วก็มีคนให้กำลังใจ มีไอเทมเพิ่มเติม มีการพัฒนา แล้วก็มีการเหมือนว่า วางโครงไว้ว่าแบบเฮ้ยอนาคตมันจะมีอะไรที่ไปได้มากกว่านี้ คือไม่คิดว่าทำให้ว่ามันจะตาย เก็ตปะ แต่มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันต้องนำเสนอในช่วงท้ายๆเพราะมันต้องการ build up วอลแคนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการบิวของแต่ละคนมาแล้วก็มาสู้กันแล้วคิดว่าเฮ้ยมึงคิดว่าเสมอป่ะเฮ้ยมึงคิดว่าใครจะชนะ เฮ้ยมึง คือพอมันบิวมาถึงขนาดเนี้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งต่างคนก็ต่างคนดีว่ะแต่ต้องห้ามหัดกันเองส่วนพอสุดท้ายแล้วพอมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องพลาดพลั้งหรือตายไปก็ทำให้รู้สึกว่าเชี่ยสูญเสียว่ะเรารู้สึกสะเทือนใจอะไรทำนองนั้นเพราะไม่นึกว่าเขาจะตายแต่อันเนี้ยมัน คือมันต้องการเปิดมาด้วยความตกใจแบบอึ้งอ่ะเชี่ย เชี่ยเอจิตายว่ะเรื่องของตัวละคร เอาล่ะเรามาพูดถึงในส่วนของ Kamenrider OOO 800 ปีก่อนกันหรือ OOO คนแรก คืออย่างที่รู้กันว่า OOO คนแรกเนี่ยมาปรากฏตัวออกมาได้ไม่ make sense ไม่มีที่มาที่ไปหลายๆอย่าง อ่ะฮะแล้วตัวละครตัวเนี้ยจะมีไว้เพื่อทำไม อ่ะฮะแต่คนถามแล้วก็ผมก็ฟังความเห็นจากเพื่อนมาก็รู้สึกว่ามันมีไปเพื่ออะไรผมก็พยายามหาคำตอบ จนผมคิดว่า มันเป็นอย่างนี้นะ แต่คุณยังจำ The Movie ชื่อ Mega Max ได้ไหม ใน The Movie นั้นเนี่ยได้กล่าวว่า ในอีก30เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ในอีก40ปีข้างหน้าเนี่ย จะมี Kamenrider คนใหม่ขึ้นมา พร้อมกับภัยใหม่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยประธานโคงามิ ได้มอบเข็มขัด Kamenrider โพไซดอนและเหรียญที่เขาสร้างขึ้นมา ให้กับไรเดอร์คนนั้น แล้วไรเดอร์คนนั้นก็ย้อนอดีตมา ซึ่งใน40ปีข้างหน้าเนี่ย โลกมันแบบ ยับยุ่ยยี่ครับเอาง่ายๆก็คืออโพคาลิปส์นั่นแหละก็คือล่มสลาย แล้วมันล่มสลายได้ยังไงล่ะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโอ๊ต800ปีคนนี้นี่แหละเป็นคนทำให้ โลกล่มสลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนแต่งก็เลยต้องคิดว่า กูจะเอาตัวละครเหี้ยอะไรดีวะ ทำให้แบบว่าโลกมันอโพคาลิปส์ได้แบบมีแบบ impact หนักๆได้ ก็คงจะต้องหยิบโอ๊ต300เอ้ย800ปีก่อนมา แต่แล้วมันกลับมาได้ยังไงล่ะทั้งซีรีส์ทั้ง40ตอนอยู่ๆจะโผล่ก็โผล่มา มันไม่มีที่มาที่ไปเลยเหรอ ก็เป็นไปได้ว่าคนแต่งอาจจะเขียนไว้หลวมๆครับ คนเขียนบทก็ด้วยอาจจะเขียนไว้หลวมๆว่า โอ้800ปีกลับมาสร้างภัยพิบัติทำให้ Kamenrider โอส ต้องจบชีวิตลงด้วยการปะทะกับ Kamenrider โอส800ปีอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะเขียนในเรื่องไว้หลวมมากครับ คือเหมือนแบบให้มันเป็นแบบว่าแค่เบื้องหลังเป็นรอเบื้องหลังอะแต่อยู่ๆก็จะมีคนบอกว่าเอ้ยเอามาทำหนังดีกว่าว้าว มันก็เลยแบบกูเขียนไว้หลวมๆกูยังไม่ได้ใส่ detail อะไรเลยอ่ะแล้วพอมาทำเป็นหนังมันก็เลยแบบผู้กำกับก็คงจะแบบอ้าวไอ้เหี้ย มึงไม่ได้เขียนอะไรมาให้กูเลยนี่ อ้าวมึงเขียนมาอย่างนี้กูก็ทำอย่างนี้เหรอวะอะไรเงี้ย ก็คงเป็นอย่างงี้มั้งอันนี้คิดแต่แบบตลกๆนะ เอาล่ะก็ต่อไปก็เป็นส่วนของ Kamenrider Burst X กันนะครับ Kamenrider Burst X เนี่ย เอาที่จริงมันอยู่ๆก็โผล่มานะถ้าไม่ดู prologue อย่าไปดูเลยมันไม่ได้ช่วยเลยเอาง่ายๆก็คือผมเดาว่าคน คือจะขายของเล่นแหละผมเข้าใจ แต่ถ้าอย่างให้ผมแถอย่างที่สุดนะคือ Kamenrider Burst X เนี่ย เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของโคงามิที่ต้องการสร้างเข็มขัดหรือว่าต้องการสร้างไรเดอร์คนใหม่ หรือก็คือเป็นต้นแบบของ Kamen Rider Poseidon เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ต้องการเอามาพัฒนาเป็นเข็มขัด Kamen Rider Poseidon หรืออะไรก็ว่ากันไปอันนี้คือผมแถแบบสุดๆนะ ส่วนความสามารถคือไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูไม่รู้เลยมึงออกมาแค่นี้กูจะไปรู้เลยมะโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง เอาล่ะต่อไปก็เป็น Kamenrider คนใหม่ที่เปิดตัวนะครับคือ Kamenrider โกดะโอ้โห ตัวนี้นี่พูดตามตรงว่าผมค่อนข้างจะ คาดหวังมันสูงพอสมควรเลยเพราะว่าคอนเซปต์ของมันนี่ค่อนข้างน่าสนใจมาก เอาล่ะมาฟังกันทำไมผมถึงคาดหวังสูงแล้วก็รู้สึกว่าชอบไอเดียนี้มีหลายคนบอกว่าKamenrider โกดะเนี่ยจะมีไปทำไมในเมื่อบอสตัวสุดท้ายก็คือโอส800ปีใช่ไหมถ้าทำบทของโอส800ปีแบบดีๆเนี่ยก็น่าจะ work ไหมแล้วทำไมต้องมาแบ่งบทให้กับโกดะ อันนี้ผมคิดว่าถ้ามันเป็นแค่800โอส800ปีในเรื่องมันจะดูจืดเว้ยคือเหมือนแบบมีตัวร้ายตัวหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วก็จบใช่ไหมปราบได้ก็จบอะไรก็ว่าไป เพราะอย่างนั้นแหละผมเลยคิดว่าโกดะจึงเป็นไรเดอร์หรือว่าตัวร้ายที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่า 1มันทำให้เนื้อเรื่องแตกต่างไม่ใช่ว่าแค่แบบ A ไปสู้กับ B แล้วก็จบ 2โกดะเนี่ยใช้ไอเดียเดียวกับยูกิไฟดีภาคที่มันบอสชื่อ C1 อะไรเนี่ย ซึ่งไอ C1 เนี่ยก็คือ คนคนหนึ่งที่พยายามจะเป็นแบบว่าเป็นฮีโร่หรือว่าพยายามก๊อปความเป็นฮีโร่ของยูเซออกมา เพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้ไว้ ในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าถ้า โกดะ มันมีความกวนตีนแบบนี้มันดูห้าวมันดูชั่วร้ายแต่ถ้าสมมุติว่ามันทำสำเร็จคนทำหนังทำสำเร็จเนี่ยก็คือทำให้โกดะเนี่ย เฮ้ยมันดูแบบ มีวอนก็คือต้องการจะเป็นเอจิแล้วก็สามารถทำสำเร็จคือการพิสูจน์ให้อังเห็นว่าเอ้ยมึงคู่ควรกับการเป็นเอจินะ แต่เรื่องนี้มันนำเสนอมุมมองในด้านของสิ่งที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ถามว่ามันมีเหตุผลรองรับไหมผมว่าในส่วนตัวผมคิดว่าโอเคกูเข้าใจ คือถ้าอย่างในเรื่องเอจิมันเคยพูดว่ามันขอสิ่งที่เรียกว่าพลัง นะฮะเพื่อที่แบบต้องการที่จะปกป้องคนอื่นบลาบลาบลา ก็เป็นไปได้ว่าการที่แบบ เขาเรียกนะ สิ่งมีชีวิตเลียนแบบอ่ะ มันจะเข้าใจความหมายนั้นผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ คือเอาไงมันนำเสนอไม่ดีด้วยแหละแล้วก็ transition มีปัญหาอย่างหนัก แล้วมึงอ่ะ สามารถปกป้องโลกใบนี้ได้ โดยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะไปทำให้บทเอจิดูน้อยลงนะอ่ะฮะเสร็จปุ๊บ แล้วราชาโอ๊ตเนี่ยแกล้งทำเป็นแพ้เพราะว่าต้องการพลังของโกดะสมมตินะอันนี้คือบทที่ผมแต่งขึ้นมาใหม่เลยราชาโอ๊ตเนี่ยมัน รอที่จะให้โกดะเนี่ยกลายเป็นเมดัลที่สมบูรณ์โดยการที่ กลายเป็นเอจิได้อะไรอย่างเงี้ยพอเหมือนแบบได้พิสูจน์ตัวเองแล้วตัวเองเป็นเอจิแล้วเนี่ยทำให้เหรียญคอมเมดของเขาสมบูรณ์ทำให้แบบกลายเป็นพลังที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ย พอแบบเอ้ยทำแกล้งทำเป็นแพ้แล้วโกดะ มันแบบว่าเอ้ยชนะแล้วฉันพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าฉันคู่ควรกับการปกป้องโลกฉันคู่ควรกับการเป็นเอจิ แล้วก็ถูก ราชาโอ๊ต800ปี จู่โจมแบบฉับพลันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโดนสิงร่างอะไรก็ว่าไปทำให้แบบ เขาเรียกนะโกดะมัน เกิดปฏิกิริยาบางอย่างแล้วก็ส่งพลังต่อไปให้อังหรือว่า อะไรสักอย่างอะทำให้มันแบบ เฮ้ยไอเชี่ยโอสทาจาดออีเทอร์นอลเนี่ยมันดูแบบว่ามีมิติมากขึ้นคืออย่างแรกต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ชอบไอเดียที่ว่าแบบ คนคนหนึ่งต้องการจะเป็นต้นแบบแบบฮีโร่ในใจของเขาและสมมติว่าเขาทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่แล้วมันแบบว่า มัน fail ยิ่งกว่าเดิมอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยไอเดียนี้แม่งชอบว่ะผมชอบมากๆเลย แต่แบบไอ้เชี่ยเรื่องนี้แม่งทำได้ห่วยแตกส้นตีนมาก <laughs> ส่วนกรีดทั้งหมดอ่ะ ผมให้ตัวผมเองในอดีตและก็เพื่อนผมในอดีตได้ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าสิ่งนี้ทำโอเคอยู่นะ ไม่แย่ ช่วงเนี้ยแต่พอมาหลังจากเนี่ยไอ้ช่วงเห็นกรีดโดนแดกอ่ะ กรีดโดนแดกนี่มันโคตรชัดเจนเลย
เอาจริงไอตอนส่งลูกน้องไปสู้อะถ้ามันส่งทั้งหมดแล้วแบบไอ้ราชาบอกว่าพวกมึงแม่งไร้ประโยชน์ว่ะดูแม่งให้หมดอะไรเงี้ยเออ ยังได้อะ แต่นี่คือ ไอ้ <laughs> สามตัวนั้นมันก็นั่งเฉยๆของมันอะ
ก็อย่างว่ามัน
เออถ้าอยากดูก็ดูแต่แรก
มีปัญหาเรื่องของการนำเสนอคือจะบอกว่าส่งไปทีละตัว แล้วถ้าอยากดูดทีหลังมัน ก็ไม่ต้องเรียกมาตั้งแต่แรกก็ได้แต่เพียงว่าคืออาจจะมีปัญหาในหลายๆอย่าง จริงๆส่งไปทั้งหมดทีเดียวก็ได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าโตเอะเขานำนักแสดงกลับมาได้ยังไงทั้งๆที่โดยปกติแล้ว พวกตัวละครรองๆจะไม่สามารถ ดิวกลับมาได้หรือคือแบบน้อยมากๆที่แบบ พวกตัวรองๆอ่ะเขาจะกลับมาเล่น แต่ประเด็นก็คือ ครั้งเนี้ยมันครบรอบ10ปี มันยิ่งใหญ่ประกาศตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้วพวกเขาก็กลับมาแต่ว่ากลับไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนแค่มายืนดูมายืนมองประกอบฉาก ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดาย ต่อไปก็เป็นในส่วนของ fan service นะครับ fan service เรื่องนี้ค่อนข้างจะ ยัดเยียดแล้วก็ไม่มี วิธีการนำเสนออะไรเลย คือหลายคนอยากจะบอกว่าฉากอย่าง อังหรือโกดะที่ยื่นไอติมให้อังเนี่ย และอังกินไอติมเนี่ยคือ service คือผมจะบอกว่า มันใช่เหรอคือมันแบบ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คือก่อนหน้านี้ present Apocalypse มาแล้วเดินมาอยู่ดีมาเปิดมา เข้ามาสิ่งแรกคือ กูเตรียมตู้แช่อย่างดีที่แม่งโคตรเด่นเลย ในขณะที่แบบ อุปกรณ์รอบข้างนี่แม่งแบบ โล่งเปล่าเก่า แบบ Apocalypse ไอ้แค่แต่ตู้เย็นมึงนี่สะอาดกลิ้งใช่แล้วก็เปิดตู้เย็นมาทั้งตู้มีไอติมอยู่ไม่กี่แท่งแล้วก็อ่ะอังนี่เอาไปแดกไอ้เหี้ย แล้วพออังกินก็ อร่อยมากเลยอร่อย อันนี้แหละนี่คือแบบว่าคือ service แล้ว คือสำหรับผมผมมองว่ามันดูแบบมันธรรมดาเกินไปมันเหมือนกับ service ง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้เลยแล้ว ทั้งเรื่องคุณจะไปทำอะไรได้ จบของเรื่อง ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบ แปลกมากๆอย่างเช่นอังอย่างที่เพื่อนผมพูดผมไม่รู้ว่าผมได้ยกตัวอย่างหรือยังนะแต่ว่า อยู่ๆจะผลักก็ผลัก แล้วแบบเอ้ยอังมันก็หลุดออกมา ทั้งๆที่ร่างกายมันเป็นของอังอังมันแม่งมีพลังควบคุมมากกว่าเอจิและในซีรีส์อ่ะ เอจิไม่เคยควบคุมอังได้ ผมพูดเลยผมกล้าฟันธง แล้วก็ประเด็นอย่าง เอจิอย่างเงี้ยช่วยเด็กแล้วเด็กสุดท้ายอยู่ๆก็กลับมาไม่เคยกล่าวไม่เคยนู่นนี่นั่นเลย อยู่ๆจะกลับก็กลับมาแล้วก็ เอจิก็โอ้ฉันดีใจเหลือเกินผมว่าเขาต้องการที่จะเหมือนแบบเป็นบทส่งท้ายว่าแบบ เฮ้ยอย่างน้อยเอจิก็ช่วยเด็กคนนั้นได้นะ และเอจิก็ดีใจที่ได้ช่วยเด็กคนนั้นได้สำเร็จ ก็ว่าไปแล้วก็ตายแล้วก็ตาย <coughs> แต่ประเด็นคือฉากหรือการสื่อสาร มันไม่มีอะไรเลยมันพยายามที่จะ ให้อังเศร้าให้เห็นว่าอังเศร้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแย่งกันเว้ยแล้วเหมือนแบบอะไรวะเนี่ยคือจะ ซาบซึ้งแบบว่าให้เด็กมากอดเอจิก็ไม่จะให้อัง ร้องไห้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้ยคือแบบมันเต็มไปด้วยอะไรที่แบบ สุดๆเกินจะคำบรรยายจริงๆ แล้วก็ในส่วนท้ายที่อยากจะเสริมก็คือผมไม่อยากจะให้โทษว่าแบบ โทษนักเขียนคนกำกับผู้กำกับมากเพราะบางทีมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น เช่น เงินไม่ถึง ความหละหลวมของตัวบท ที่แบบอยู่ๆก็ไปหยิบ บทที่แบบเหมือนแค่เขียนไว้เป็น background มาใช้อะไรเงี้ยคือมันอาจจะมีเบื้องหลังอะไรมากกว่านั้น คือเราอาจจะไม่เข้าใจไง คือจะให้โทษว่าโอ้เชี่ยหนังเชี่ยนี่มาไอคนกับนี้มาแม่งกูต้องบอยคอตอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อย อยากจะสนับสนุนเท่าไหร่ แต่ยอมรับอยู่ว่าคนแต่งเนื้อเรื่องกับคนไอ้โปรดิวเซอร์แกนี่ก็ เก่งเอาเรื่องนะมีหลายตอนหลายครั้งที่ผมชอบ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงหรือไม่เพราะว่าข้อมูลในวิกิก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะเพี้ยนหรือไม่จริง ก็ต้องรอดูครับว่า ผลงานใหม่ๆที่จะมาถึงเนี่ย ในอนาคตโตเอะจะแก้มือยังไง อย่างรีไวท์เนี่ยตอนนี้กระแสดีมากไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต้องรอดูต่อ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ